สุพรรณบุรีดุดันดึงช้างศึกเจ้าพระยา สุพรรณบุรีดุดันดึงช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่คลาดทีมใดกึกก้องเกรียงไกรไปทุกทาง
ได้คนเดียวหนึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งนะ
สลับกับเล็กนะให้เล็กลงมาเล่นคู่กับมิดฟิลด์กับตอนนะแล้วก็เราทางลุกนะ บอกด้วยนะบอกเล็กด้วย
อย่าเสียบอลอย่าเสียบอล เฮ้ยเฮ้ยก้อนก้อนกลางก้อน เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ยิงดิ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
อย่ามาเฟรมเฟรมดูจังหวะเอา หนึ่งเดินหนึ่งหนึ่ง
Suphanburi ดูดันดึงช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่คลานทีมใดก็ก้องเกรียงไกรไปทุกทาง สุพรรณบุรีดูดันดึงช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่คลานทีมใดก็ก้องเกรียงไกรไปทุกทาง ตะลุยเอาชัยกับใครที่ท้าชนหัวใจคนสุพรรณนั้นเต็มพลัง
เดินไหนพร้อมมีเวลาเดิน